มันต้องใช้น้ำนิดหนึ่งด้วย ได้ไหมตรงนั้นก็ได้ สี
ใช้ไม้ปลายช้าๆสีมันจะได้ซึมลงไปในร่องด้วย อ๋อข้างนอกมันไก่สอง
เอาหาเร็วหาเร็วหาหาอะไรเลยไป
แล้วแต่เราเลยครับโก
เบาๆเดี๋ยวแตก
มันไม่โมโหเราเหรอ
ไม่โมโหเขาสำหรับไก่สำหรับ เออ
เฮ้ยกล้าเปล่ากล้าจับเปล่า
จ้า ศูนย์
กลัว พอยังไปพอยัง
อีกฟองนึง
ในนี้มีในนี้มี ในนี้มีทุกอันเลยเล็กหน่อยสีทองไปพ่นไป แล้วมันมีสีฟ้าไม่เอาไม่ออกเอาไว้สีฟ้าว่ะ
ใจฟูอ้วนอ้วน
เอาล่ะโปรให้ตังสิบบาทให้ร้อยหนึ่งไปจ่ายตังค์อ่ามาปาถึงให้ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ใจ
ให้น้องหนูแกตบี้ มันมีเสียงด้วย
พอแล้ว
อ่าหมดแล้วไปคืนวางไว้คืนพี่เขาวางบนโต๊ะ
น่ารักมีเสียง อ่า พอแล้ว มันมันหน้ามันดูอ้วนมากเลยมัน อะไรอ่ะ
บ้านน้องแมว คาเฟ่แมว
เข้าไปได้
เขาได้ก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็ เสียตังค์ไง
ไม่กัดไม่กัด ก็ ถ้าเกิดว่าอยากให้แบบไอ้นี่ก็จับประมาณ
ใหญ่ไปยาแม่กลัวอยู่
แม่กลัวงูเหรอ
เออเพิ่มไปไกลหน่อยมันไม่เอา
อ่าเปล่าพี่เขานะ ดูไปปลายหน่อยดูปลายหน่อย ดูแบบสุก